เบาหวานห้าร้อย ห้าร้อยกว่าหรือหกร้อย สิบเก้าปีไม่ไปหาหมอ ไม่ฉันยาหมอ ก็เลยมาเกิดเรื่อง เป็นแผลเลยแผลใหญ่จริงๆนะถ้าเอาไม่ทันรักษาไม่ทันยาไม่ดีพอได้ตัดขา เดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็อายุ ห้าสิบหกปีอายุก็มากขึ้น แล้วก็ร่างกายมันก็ทรุดโทรมลงฉัน ฉันของหวาน กาแฟปกติอาตมาฉันนะวันละสามสิบซองอย่างยี่สิบซองอย่างนี้ มันก็เลยทำให้ตัวนั้นสะสมมาเรื่อยๆถึงห้าปีสิบปีสิบกว่าปีอย่างนี้ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าหรือหกร้อยคนเป็นโรคเบาหวานนี่ผิวนี่จะบางเวลาถูกอะไรมันก็ถลอกมันมาเกิดเรื่องคือไปทำบุญที่ ต่างประเทศคือประเทศลาวระหว่างอันบึงกาฬกับปากซันไปฉลองฉิมหรือว่าปะสลองโบสถ์ประเทศลาวเมืองปากซัน ไปเลยไปซื้อรองเท้าใหม่ซื้อรองเท้าใหม่เสร็จแล้วเราก็โลโก้ของรองเท้าใหม่ กัดเท้า ของสแตนเลสนะกัดเท้าเดินไปเดินมาสงสัยจะมีเชื้อโรคยังไงไม่รู้มันโผล่ขึ้นมาเลยอันเม็ดขาวๆเหมือนกับเม็ดข้าวสาร ขาวๆ โผล่ขึ้นมาสองสองเม็ดโผล่มานิดหนึ่งไม่เกินหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงตุ่มเล็กๆมาตุ่มใหญ่โผล่ขึ้นมาแล้วก็ขาวๆแล้วก็เป็นเหลืองแล้วก็แตกเลยแตกก็เป็นแผลเลยคุณโยมเป็นแผลเลยแผลใหญ่มากนะแผลใหญ่จริงๆนะแค่วันเดียวสองวันมีเรื่องเลยรีบไปหาหมอ ดำขึ้นมาถึงนี่ ดำและใหญ่บวมตกใจเอาอะไรจะขนาดนั้นไปไปหาหมอเริ่มเป็นนอนโรงพยาบาลสิบห้าคืน สิบห้าวันถ้าเอาไม่ทันรักษาไม่ทันยาไม่ดีพอได้ตัดขา จะมันจะรอดหรือเปล่าจะหายหรือเปล่า บังเอิญได้ได้อาจารย์ถนอมแหละแนะนำไปหา คุณหมอด็อกเตอร์พัฒน์โยมเลยส่งยามาให้เคอร่า เคอร่าไมโนซาเคเอสเริ่มเริ่มฉันก็ดีเลยรู้เลยหนึ่งร่างกายแข็งแรงขึ้นสองแผลก็ เริ่มมีความรู้สึกดีขึ้นทานเข้าไปปุ๊บนี่ประมาณรู้สึกว่าหนึ่งเดือนปุ๊บนี่แผลเริ่มแห้งก่อนแผลเริ่มแห้งก่อนแผลเริ่มแห้งปุ๊บเนื้อเริ่มโผล่หนังมันก็เริ่มปิด ปิดปิดปิดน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 ิดเข้าก็ทานมาเรื่อยๆก็สามเดือนแผลปิดยาของคุณโยมด็อกเตอร์นั่นแหละดีมากๆยอมรับว่าดีดีมากๆนะถ้าไม่ยาตรงนั้นก็ไม่แน่ใจว่าแผลมันจะหายไวไหมมันจะดีขนาดนี้ไหม อ่าแต่ตามปกติส่วนมากจะได้ตัดขาอันนี้ไม่ได้ตัดขาแล้วก็ดีดีเร็วที่สุดหมอยังตกใจว่าเอ๊ะตามปกติคนเป็นแผลแผลติดเชื้ออย่างนี้แผลนานหายอย่างนี้แล้วก็เป็นปี ปีกว่าๆอันนี้แค่สองสามเดือนเนี่ยแผลปิด สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนสบายใจเลยแล้วเบาหวานก็ลงตอนโน้นก็ห้าร้อยหกร้อยปัจจุบัน สองสามวันก่อนเขามาเจาะร้อยเก้าสิบห้าลงมาเยอะแล้วลงมาเยอะแล้วอาตมาก็เซฟ ระงับอาหารที่มันเป็นพิษเป็นภัยแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆงดแต่ว่ายาหมอยอมรับว่าดีจริงๆนะถ้าใครฉันใครถ้าใครทานก็ยอมรับเลยไม่ปฏิเสธแต่ว่าให้ตามตามหมอสั่งตามตามตามอย่าให้มันขาดให้มันขาดขาดขั้นตอน อ่าฉันไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆดียอมรับไม่จะไม่ปฏิเสธไม่ปฏิเสธและสุดท้ายอย่าลืมตัวเองว่าการ การฉันภัตตาหารเครื่องดื่มต่างๆหรือว่ารับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆก็ควรเว้นบ้างควรระวังบ้างควบคุมบ้างมันจะสมบูรณ์แบบ